ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม Free Fire อีกแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้ขึ้นแรงแดงไปที่เรียบร้อยนะครับผมเมื่อวานนี้อยู่อะไรวะ Diamond ไอ วี นะครับผม วันนี้ก็ขึ้นมาแดงหกดาวแล้วนะครับผมก็ใครอยากให้ผมช่วยดันแรงช่วยอะไรก็ทักเพจมาได้นะครับผมพร้อมช่วยเล่นตลอดนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เหงาไม่มีเพื่อนเล่นนะครับผมมาช่วยกันทำคลิปได้นะครับผมก็ผมก็เล่นไม่เก่งหรอกครับผมก็นี่นะครับผมอันนี้ก็เป็นอะไรอะสถิติการเล่นนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ชนะสามแพ้หนึ่งนะผมไม่รู้ว่านี่ Free Fire มันล็อกหรือเปล่านะแต่ผมเล่นทีไรเนี่ยมันแพ้สามชนะหนึ่งตลอดเลยทุกคนเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะว่าสองเนี่ยผมว่าจะเล่นสองเกมเนี่ยไม่รู้ว่าจะแพ้หรือชนะนะครับผมถ้าแพ้ก็ลงนะครับชนะก็ลงนะครับผมผมไม่คิดอะไรอยู่แล้วนะครับผมก็ไปดูกันเลยครับผมวันนี้ไม่มีชุดอะไรให้รีวิวนะครับผมก็เดี๋ยวหาดูก่อนมีเพื่อนให้เชิญไหมวะเนี่ยไม่มีเลยครับผมก็เอออีกอย่างนะครับแคนผมนะครับใครจะเข้าก็ทักเพจมาได้นะครับผมก็เปิดรับอยู่นะครับผมก็ทักมาได้นะครับผมก็ไปดูกันใน <laughs> อะไรเนี่ยไปดูในเกมกันเลยครับผมก็ไปเลยครับ
One hour later.
โอเคครับตอนนี้นะครับก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเหมือนเห็นทีมเรามีอันดับที่สามสิบเก้าของประเทศไทยนี่ไงเฮ้ยตึงจัดสามสิบเก้าอันดับสามสิบเก้าประเทศไทยอยากดูดิเท่นะเว้ยผมว่าผมก็อยากติด top แบบ top จังหวัดอยู่นะเพราะว่าจะดันสักซีซั่นอยู่ top จังหวัดอะว่าจะเล่นแบบยังไงอะไม่รู้ว่าตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะดันปืนเลยดีนะเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับผมว่าจะได้ดันเปล่าแต่ต้องมีอะต้องมีสักซีซั่นแหละที่ผมไอเนี่ยติดได้อะนะเพราะว่าแบบยังไงผมค่อนข้างที่จะเล่นบ่อยอยู่ Free Fire ครับเดี๋ยวมันอยู่ไหนเนี่ยนี่ไงโดนชุบเพื่อนก่อนนะครับผมเราต้องเล่นใจเย็นก่อนมันอยู่ไหนเนี่ยดาวอุ้ยทำไม่ทันอยากได้เงินดิอุ้ยโอ้โหไม่ไหววะทุกคนไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอาใหม่ครับเงียบๆไปก็ขออภัยด้วยนะครับผมกำลังที่แบบยังไงกำลังตึงอะไรแบบนี้นะครับผมก็มาครับผมต่อเลยครับ ก็ใครที่เข้ามานะครับผมก็ขอคนละไลค์หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมก็คนดูโคตรเยอะเลยนะ แต่ไลค์ไม่ถึงสิบสักที ผมอยากแบบยังไงอะคลิปแบบไลค์ถึงสิบสักทีแล้วมีแต่คลิปไอ้ short อะไลค์เยอะ คนดูโหหลักพันอะคลิป short อะแต่อันนี้คลิปคลิปยาวไม่ค่อยมีคนดูเลย ผมเห็นเยอะสุดของผมน่าจะประมาณสี่ร้อยห้าสิบกว่านะตอนนี้ คนดูนะครับผมก็ฝากแชร์ด้วยนะครับผมที่ใครที่ชอบนะครับผมก็สนับสนุนผมก็ไม่ต้องสนับสนุนด้วยเงินอะไรมาก ผมขอแค่คุณแชร์ให้ผมก็พอนะครับผม ผมไม่ขออะไรมากนะครับผม ไม่ตายวะหัวแตกหนึ่งตาย เดี๋ยววงจะบีบปะเนี่ย เดี๋ยวโดนนะ เดี๋ยวโดนนะโผล่ออกมานะ มันทำอะไรอะทุกคน ก็เสียวๆอยู่เด้ดิ ทีมผมไหวกันไป โอ้โห อย่าว่าเหอะ อย่าว่าเหอะ ทีมผมดาวหมดเลย ไม่ได้แล้ว อย่างนี้ ไม่ไหว ไม่ไหว ถอยก่อน ถอยก่อน ตั้งหลักก่อนนะทุกคน ต้องตั้งหลักก่อนนะครับผม ขออนุญาตเงียบนิดหน่อยนะ ตอนนี้ ตึงเปียโอ้โห โดนผมโดนผมโดน มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย ผมเจอละ ยาวหนึ่งอุ้ย ผมโดนหลัง ผมโดนหลัง อุ้ย โอ้โห พลาดจัดเลยเมื่อกี้ แม่ง โอ้โห ตานี้เจอตึงนะทุกคน เจอโคตรตึงเลยผมบอกเลย มาครับผม มาครับ ตึงจริงตาเนี้ยตึงจริง ผมยอมรับเลยแบบ เกมเนี้ยผมอาจจะเงียบๆหน่อยนะทุกคน ผมแบบไม่ค่อยได้พูดอะไรเลยนะ เกมเนี้ย ผมแบบไม่รู้ว่า พอตอนบวกอะไรแบบเนี้ยมันแบบ มันพูดไม่ออกไม่รู้จะพูดอะไรอะ แต่ผมเห็นเขาเขาพูดกันได้นะแต่ผมแบบตอนบวกอะไรแบบเนี้ยผมแบบพูดไม่ได้นะ หรือว่าแบบผมเพิ่งหัดทำหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ย เนี่ยแต่ถ้าแบบเล่นโคบอะไรแบบเนี้ยพูดได้อยู่นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีสมาธิเลยนะ ถ้าผมพูดไปเล่นไปอะผมพูดจริง เหมือนแบบยังไงอะสมาธิมันไปอยู่กับอย่างอื่นอะนะครับ ประมาณนั้น เจอแล้วตอนนี้ เดี๋ยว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 มองไม่เห็น อุ้ย โดนหัว โดนหัวอีก เออ ดาวไปก่อนเถอะ อย่างน้อยผมก็ยิงมันดาวแล้ววะ แลกๆกันไปเถอะ มันอยู่ไหนกันวะเนี่ย มันจะชุบกันหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ย มันอยู่มุมนู้น เพื่อนเราเห็นไหมวะนะ เฮ้ย เพื่อนเรายิงอยู่ เพื่อนเรายิงอยู่ แต่มันไม่ตายเลยทุกคน ผมเสียวเพื่อนเราจะโดนหัวดีนะ
ขอของหน่อย
มาดูกันนะครับผม ตอนนี้ โอ้ย ผมตาย โอ้โห เรียบร้อย ตอนนี้แบบ จะแบบได้สักวินก็ไม่ได้นะ เหมือนแบบมีท่า มีท่าทางว่าจะได้นะเมื่อกี้ แต่แพ้อยู่ดีนะ ผมก็งง ผมก็ไม่รู้ว่าผมทำเต็มที่แล้วตอนนี้นะครับผมก็ แต่นี่เนี่ยผมว่ามันไม่รู้ว่ะ อัดคลิปทีไรชอบแพ้ทุกทีเลยนะผมว่า จริงเลยทุกคน ถ้าไม่อัดคลิปไม่ค่อยแพ้นะ ทุกคนไปดูคลิปทุกคลิปได้เลยนะผมแบบยังไงอะ ถ้าอัดคลิปทีไรอะต้องมีแบบยังไงอะต้องมีไม่มีไม่มีคลิปไหนอะที่แบบ เล่นตาเดียวแล้วจบคลิปเลยอะ มีแต่คลิปที่แบบยังไงอะ มีแต่คลิปที่ไอ้เนี่ยที่ต้องแถมให้สักคลิปสองคลิปอะไอ้ที่ต้องแถมให้สักตาสองตา เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอีหลังเข้า ชาร์จด้วยว่ะ พันยาก่อนนะทุกคน ขออนุญาตนะครับผม อุ้ยกดกระเป๋าอีก ผมว่าแพ้แน่เลยว่ะเหลือสองคนแล้วเนี่ยทีมเขาเหลือสี่อยู่เลย โอ้ ผมเจอข้างหน้าผมเต็มเลยว่ะ อุ้ยออกหน้าต่างก่อนดีกว่า ออกหน้าต่างก่อน อุ้ยเพื่อนผมโดน อุ้ยโอ้โหมันคมยังวะ ไม่เป็นไรนะครับผมก็ เอาเป็นว่าไปเจอกันเกมที่สองเลยครับผม โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่กันในเกมที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ไปดูกันเลยครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ครับ โอ้เกมที่แล้วแบบ ตึงมือเปี้ยะนะครับผม แบบไม่ยังไงอะผมแทบไม่ได้พูดอะ ตาที่แล้วอะ จริง โคตรตึงอะมา มาดูตานี้กันนะครับผมว่าจะแพ้หรือชนะนะครับ ถ้าแพ้ก็ไม่ได้คลิปนะครับผมแต่ถ้าชนะก็ได้คลิปนะครับ เอาเอาคลิปเป็นเดิมพันดีกว่า อุ้ย มันเอามันเอาเรื่องว่ะ ดาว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 ตัวนึง เราพันยาก่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อน แตก ชนะเฉย มาครับมาครับ มาแต่เกมยังไม่จบนะ ผมยังแบบไม่กล้าพูดเต็มปากนะว่าแบบทีมตัวทีมแบบทีมตัวเองยังไงอะ ตึงกว่าทีมเขาอะผมยังไม่กล้าพูดเท่าไหร่เพราะว่ายังไงถ้าแบบสมมุติเราชนะไปสามตาอย่างเงี้ย บางทีผมแบบ โดนเขาชนะได้หนึ่งวินอย่างเงี้ยแบบโหแพ้เลยนะตานั้นอะถึงเราชนะสามก็ช่างอะ แบบไม่ไม่รู้อะมันไม่แน่นอนนะทุกคนผมบอกเลย จริงแบบ เหมือนยังไงไม่รู้อะเหมือน Free Fire มันล็อกคนมาให้หรือเปล่าวะ ผมก็งงอันเนี่ยอยู่ไหนกันวะเนี่ยเพื่อนไปบวกกันหมดเลย เดี๋ยวผมโค้มให้แล้วกันเพื่อน ผมมันอยู่กับเพื่อนเหรอวะน่ะ อะไรวะน่ะ ผมยิงได้ไหมเนี่ยอยู่บ้านหลังเนี้ย ผมไม่อยากลงข้างล่างอะดิทุกคน ยิงได้อยู่ ยิงได้อยู่ยิงได้อยู่ เฮ้ยมันชุบกัน มันชุบกัน ผมชุบเพื่อนก่อนดีกว่า ชุบเพื่อนก่อนดีกว่า ชุบเพื่อนก่อนใจเย็นๆนะครับผม ชุบ มามามาเอาชนะแล้ว ชิวเกิน มาครับผมแต่เกมยังไม่จบนะครับนิ่งแน่ อะไรอีกแล้วนิ่งนอนใจไม่ได้แล้วผมก็ ติดขัดอีกแล้ว นะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ผมว่ามันก็ดีกว่าช่วงแรกเยอะนะ ถึงพูดถึงเรื่องพูดติดพูดขัดแต่มันก็มีมาเหมือนเดิมครับผม มันเป็นไรไม่รู้อะทุกคน พอแบบถ้าไม่อัดคลิปอะ เปิดไมค์คุยกับเพื่อนอะไรแบบเนี้ยมันไม่เป็นไรนะผมว่าแต่พออัดคลิปมาปุ๊บนี่โอ้โห ติดติดขัดขัดนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ เหมือนแบบคำไหนที่เราคิดว่าเราจะพูดไว้อะแล้วเราพูดออกไปอะส่วนมากมันชอบพูดติดติดขัดขัดอะ มันเกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้นะอันเนี้ย ผมคิดไปเองนะ อ้อมหมดแล้วกันอุ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหไม่ทัน ไม่เป็นไรนะครับผมนี่ไงผมว่าแล้วเห็นไหมเมื่อกี้บอกคิวไปตาหนึ่งปุ๊บ มันเอามันจะชนะแล้วนะ ถ้ามันชนะตานี้เรามีโอกาสแพ้สูงนะครับผม เพราะว่าส่วนมากมันวัดกันเกมที่สองนี่นะครับเอ้ยไม่ใช่แบบฝั่งไหนได้สองวินอะมันจะวัดกันตรงตานั้นเนี่ยส่วนมากอะครับเพราะว่า แบบยังไงอะ แบบถ้าฝั่งไหนได้สองวินแล้วใช่ไหมแล้วทีนี้ตาต่อไปอะปืนอีกฝั่งหนึ่งจะเอจะมีปืนดีๆอะมาสู้ด้วยนะครับผม ประมาณนั้นนะครับ โห โอ้โห เกินไปหรือเปล่าเนี่ย ซ้ำศพเลยเหรอ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
มันเกินไปไหมอ่ะ มาครับ อืม ด่านอะไรวะเนี่ย ผมเล่นโคบแล้วกันนะ ไม่รู้อ่ะทุกคน ผม ผมไม่ค่อยชอบชาร์จเท่าไหร่อะ ผม ผมว่าผมโคบดีกว่านะ ถ้าแบบยังไงถ้าผมเล่นชาร์จมันก็ไม่มีคนโคบอีกอะ แล้วไม่มีคนโคบอะ ถ้าแบบยังไงถ้าแบบ ไม่รู้อ่ะทุกคน ผมว่าตัวโคบสำคัญนะเว้ย ซีซีอ่ะ จริง ไม่รู้ว่าใครคิดแบบไหนนะ แต่ผมว่าตัวโคบสำคัญนะเว้ย เพราะว่าแบบยังไงถ้าไม่มีตัวโคบนะ ผมว่าแบบ ส่วนมาก มีโอกาสแพ้เยอะนะ เฮ้ยใจเย็นหน่อยดิเพื่อน ผมมายิงนี่ดีกว่า อุ้ย มันยิงแรงจังวะ ตีนโผล่นะไอ้หนู อุ้ย หัวแตก หัวไม่แตกอีกอะมาดิ เดี๋ยวนะครับ ผมดักยิงตัวนี้ก่อนนะครับผม หัวแตก ชิวเกิน นะเห็นไหม เผื่อพูดชิวอีกแล้ว เดี๋ยวตาหน้าแต่แพ้อีกผมว่าเนี่ย ขอเถอะนะ อย่าแพ้ จริงผมเสี่ยวแพ้จริงแน่ตอนเนี้ย ถ้าผมแพ้นี่ อดได้คลิปอะ ผมบอกเลย แต่ถ้าชนะก็โอเค ได้คลิปอยู่ นะครับ ประมาณนั้น นี่นะครับ การคำว่าเหนื่อยนะครับผม นักแคสเกมนะ จริง มันเหนื่อยนะทุกคน ผมบอกเลยผมไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะ แบบถ้าแบบยังไงถ้า มัน เล่นไม่ดีอะทุกคน ถ้ามันแพ้ ถ้าแพ้ทั้งสองตาอย่างเงี้ย ผมก็ไม่อยากเอาลงนะทุกคนใช่ไหม ก็อยากอัดใหม่นะเว้ย จริง ถ้าแบบชนะสองตาเงี้ย โอ้โห ยิ่งอยากเอาลงไปใหญ่อย่างเงี้ยนะ ใช่ไหมล่ะ แต่ถ้ามันแพ้บ่อยๆอะ ถ้าแพ้ตลอดอย่างเงี้ย มันก็ไม่ไหวนะ ผมบอกเลยบางทีอะ อุ้ย มันไม่ตาย อุ้ย โอ้โห มันไม่ตายได้ไงเนี่ย สวยเพื่อน โอ้ชนะอีกแล้วมา ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอเค แดงเจ็ดดาวแล้วนะครับ ผมก็ ขอบคุณพีดีครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ ผมก็สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับผม ไปแล้วครับ